วันนี้ก็จะเป็น part สอนสำหรับผู้เล่นใหม่เลยฮะ แบบซื้อเกมมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆนะฮะ พอเราซื้อตัวเกมมานะครับ กด play เข้ามามันจะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะฮะ เราควรไปตั้งค่าชื่อตัวละครก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าการเข้าไปเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นชื่อแอดมินหรือแอดมินอะไรต่างๆนะ มันทำให้เข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ ต้องไปที่ตรงที่เป็นรูปคนทางขวามือก่อนนะ ขั้นตอนแรกฮะ ไปจิ้มตรงนี้เลยครับ คลิกหนึ่งที แล้วก็ด้านล่างนะ มันจะเป็นชื่อ บางคนก็จะเป็น ASUS Lenovo ให้ไปจิ้มตรงที่เป็นชื่อแอดมินหรืออะไรเนี่ยนะ หลังจากนั้นนะครับผมไปเลือกคำว่า new สร้างตัวละครใหม่ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวละครเลยเอาเป็นอะไรเดียฮัลโหลสู้ๆหลังจากนั้นนะพิมพ์ชื่อเรียบร้อย เราก็เลือกหน้าตัวละครนะ มันจะมีหลายหน้าให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นพี่ดำ พี่โล้น พี่เขาพี่หน้าพางนะฮะ มีหลายหน้าเลยนะ แล้วก็ลองดูเอาสไตล์ที่เราชอบโอคอนเนอร์มีชื่อตัวละครด้วยนะฮะมาลิดเล็กซ์เอาอเล็กซ์แล้วกันนะ อันไม่ใหญ่อเล็กตัวนี้เป็นแว่นตานะฮะ พอเข้าเกมปุ๊บเราก็จะมีแว่นตาเก๋ๆนี้เข้าไปเลย หรือเป็นไอ้โม่งนะฮะนี่คือการเลือกหน้ารูปแบบตัวละครของเราก่อน มันสามารถไปถอดได้ในเกมอาศัยผ้าปิดตาสีขาว ต่อไปฮะเป็นเสียงสมมุติผมเอาไท6แล้วกันนะ สามารถปรับเสียงตีบ
Say again, over.
อันนี้เสียงต่ำ
Over.
เกิน over
Say again.
หรือเสียงแหลม
Say again, over.
กิน
Say again, over. Say again, over.
<laughs>
دوباره بگو. Say again, over.
กลางกลาง
Over.
กลางๆแล้วกันนะ
Say again.
หลังจากนั้นนะกด apply ก่อนหนึ่งที เราจะได้ชื่อขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทาๆ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เราต้องเข้าไปที่ unit ด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่ edit ฮะ ตรงนี้นะครับ ปรับตรง none เนี่ย สามเหลี่ยมเป็น custom มันจะขึ้น UID ของเราขึ้นมานะ อันนี้ตัวเลขพวกนี้เก็บเอาไว้ในหน้า Desktop ให้ดีนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้เวลาเข้าเกมต่างๆ หลังจากนั้นกด Apply ไปนะฮะ หรือมีแอดมินเซิร์ฟไหนถามว่า UID อะไร ส่ง UID มาก็เป็นเลขตัวนี้นะครับ พวกนี้เขาจะไปทำพวก VIP whitelist ให้นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วฮะ กลับมาที่หน้าแรก นี่ชื่อเปลี่ยนแล้วนะ เป็นฮัลโหลสู้ๆ ไปที่ Multiplayer ครับ ไปที่ Quick Play นี่ไม่เข้า Boot Camp นะ กด No ไป นี่ครับ มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย search หาตรงคำว่า ตอนแรกมันจะหน้ามาหน้านี้ ให้เราไปจิ้มคำว่า server นะครับ มันจะเด้งหน้าอินเทอร์เน็ตให้เราเลย ขึ้นเยอะมาก อย่างเยอะนะฮะ เซิร์ฟไทย ping น้อยๆ ไปจิ้มคำว่า ping ตรงนี้ฮะ ping มันจะน้อย หลังจากนั้นนะเซิร์ฟที่ผมเล่นก็มีฮัลโหลนะตระกูลฮัลโหลก็ลองหาดูดีๆ ping น้อยๆนะฮะนี่ไงเจอแล้ว1เซิร์ฟ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Domination นะ Domination สำหรับ hardcore นะ หรือคนที่เล่นเก่งๆแล้วอ่ะเขาจะไปเล่นในโหมดนี้กันนะฮะ แต่ว่าก็ไม่มีใครกล้าเล่นอ่ะ ช่วงนี้ศูนย์เลยฮะ นี่เจออีกเซิร์ฟแล้ว จริงๆมันมีเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งนี่44ก็มีนะฮะ44เนี่ยจะมีคนเล่นประจำเล่นเยอะนะครับ ก็ต้อง no mod จริงๆนะ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยเราเข้าไปเล่นได้แน่นอนนะโอเค no mod วันนี้0คนเจอแล้วฮะ เราก็เลือกจอยเข้าไปเลยแค่นี้เองสำหรับการค้นหาเซิร์ฟแบบในอินเทอร์เน็ตเขาได้แล้ว เราก็เลือกสล็อตเลยฮะ จะอยู่ช่องไหนก็ได้ ช่อง 7 ก็ได้ ช่อง 3 ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวคนละช่องแล้ว มาแล้วฮะ นี่ หลังจากนั้นนะผมสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นเลยฮะ มันจะอยู่ในช่องของ Rifleman นะครับ ก็แนะนำสำหรับเล่น No Mod พวกเนี้ยก็เลือก Role Medic มาเลยครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยมันต้องสอบยศนะเนี่ยพวกเนี้ยจะต้องสอบเลื่อนขั้นนะครับ ก็จะมี Gold Silver Special Diamond Platinum อันนี้กว่าจะได้ยศแต่ละพวกนี้มาก็ต้องแบบมีความชำนาญสูงนะฮะ สำหรับเริ่มต้นก็แนะนำให้เล่นเป็น Role Medic ก่อนนะฮะ จิ้มที่ Medic ตรงนี้แล้วก็ไปเลือกตกลงเลือก role ตรงนี้นะฮะแล้วก็ close ไปฮะปิดตอนนี้เราเป็นหมอแล้วนะฮะสามารถออกรบได้แล้วก็ไม่กลัวตายนะ เพราะเรารักษาตัวเองได้แต่ว่าถ้านอนแตกเนี่ยก็ไม่ไหว ทีนี้ก็แต่งตัวครับนี่แหละ อันเนี้ยนานหน่อยก่อนอื่นเลยเปลี่ยนกระเป๋าเป็นเป๋าโอ้ต้องขั้นตอนการแต่งตัวอ่ะสอนตั้งแต่การเข้าอาร์เซนอลแล้วกันสำหรับมือใหม่นะ มาที่กล่องนะ scroll เมาส์นะครับลูกกลิ้งเนี่ยเลือกคำว่าตัว A นำหน้านะฮะตัว A หลังจากนั้นแนะนำให้เปลี่ยนกระเป๋าเซตเริ่มต้นนะเซตแรกเกิดจะเป็นเซตนี้นะ ซึ่งเป็นชุดแบบไม่สมประกอบอะเสื้อก็คนละแบบเกราะก็คนละแบบหมวกก็คนละแบบเป๋านี่เซตไหนวะเนี่ยเป๋าน่าจะคล้ายๆกับกางเกงชุดได้อยู่นะก่อนอื่นเลยก็มาเปลี่ยนกระเป๋านะฮะเกมเนี้ยบอกเลยว่าแต่งตัวนานนะฮะแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่มี DLC ที่มันเป็นรูปข้างหลังเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยพวกนี้ต่อไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะขึ้นโฆษณานะครับผมแล้วโฆษณาจะแบบรกหูรกตามากๆนะตอนแรกก็จะเล็กๆหลังๆมันก็จะขยายใหญ่ไปเรื่อยๆนะก็แนะนำให้หาเซตแบบที่ด้านหลังไม่มีรูปอะไรเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ DLC นะผมจะใส่ชุดแบบไม่มี DLC ไปจริงๆผมซื้อหมดแล้วแหละ DLC เปลี่ยนเป็นเขียวแล้วกันนะฮะเพื่อจะหายากหน่อยนะเขียว เขียวเซตละกันหมวกก็น่าจะหมวกนี้แหละเริ่มใกล้เข้าเซตแล้วฮะมีชุดลายอื่นอีกไหมเนี่ยเนี่ยเขียวทั้งตัวเลยฮะ ghillie ใส่ได้ ghillie ก็ดีเหมือนกันนะบังกระเป๋ามิดเลยนะก็ไปใส่เป๋าใหญ่ๆไปเลยฮะเป๋าใหญ่มีไหมเนี่ยเอ้ยเหมือนไม่มีเป๋าใหญ่ด้วยเป็นหมอมีไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีเป๋าใหญ่แจมตรงไหนเนี่ยดีก็ได้เขียวเป็นหมอใส่ ghillie ส่วนเรื่องปืนนะก็เหมือนกันนะฮะพยายามอย่าหาอันที่มันมี DLC เข้ามาเล่นนะเมียนผมหาปืนเล่นก่อนแล้วเราจะเล่นปืนอะไรได้บ้างสำหรับเริ่มต้นใหม่เลยก็อยากจะแนะนำนะครับเป็นตัวที่ถืออยู่ MXM นะฮะ MXM สำหรับมือใหม่ๆนะส่วน scope ก็เอา scope ไกลๆไปนะครับอย่าง DMS นะฮะไม่มี DLC น่าจะดีสุดแล้วครับนี่แหละมอสติด MRCO ไปด้วยเพราะมันเป็นระยะใกล้นะฮะจริงๆ DMS scope เดียวก็เอาอยู่นะเก็บใส่กระเป๋าDMS คลิกขวา1ทีกด Ctrl ค้างไว้คลิกขวาอีก1ทีนี่ปรับเป็น red dot ครับไปแต่งปืนให้เสร็จก่อนติดเลเซอร์ติดไฟฉายเพื่อความเท่แต่เก็บเสียงเพื่อความหล่อต้องไม่มีไอ้นี่ด้วยนะส ด้านหลังอะสติ๊กเกอร์ขาตั้งใส่ไม่ได้นะ ติดไอ้นี่หมดเลยนะ DLC นะ พยายามดูอันที่ไม่มี DLC เล่นนะโหนี่ก็เอานาวิดมาเลยของหนักของหนัก อันนี้ต้องสาย support server นะฮะแอดมินเขาจะเอา UID ไปลงให้เราก็สามารถเล่นปืนที่มันหลากหลายได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปไปที่พก RPG ไปได้นะหนึ่งลูกติดไปปืนพกนะครับมันมีให้อยู่แล้ว เราก็เลือกเอา อ่ะทีนี้ไปที่รูปเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไปเพิ่มของด้านขวา เหมือนอันนี้เขาเพิ่มมาให้แล้วได้ magazine โอเค รู้สึกว่าเราจะเป็นหมอนะ มันจะมี med kit มาให้ นี่ไง med kit แล้วก็ first aid 10 อัน ไปที่รูปกระเป๋านะ มันจะมีช่องว่างอยู่นิดหน่อยนะ ก็ใส่แม็กกระสุนไป แม็ก100ใส่แม็ก100ไปเลยฮะ ได้1แม็ก30 ก็อาใส่ไป ให้มันล้นๆไปฮะเกาะฮะ ใส่แม็ก100ไป ได้อีก2แม็กกระสุนอย่างน้อยก็ 300 นัดแล้วฮะ ตอนนี้ เออ ล้นแล้วตอนนี้ อ่ะ ตัวจะแตกแล้วโอ้ RPG 3 ลูกกะไประเบิดรถถังหรือเปล่า อ่ะ เปลี่ยน night vision ก่อน night vision ก็น่าจะได้แค่นี้แหละ อย่าลืมเอากล้องส่องทางไกล อ่ะ เรียบร้อยฮะ แต่งตัวแค่นี้แหละ save ด้วย การ save นะ save ชุดที่เราจัดในตัวเนี้ย จัดไว้แล้วนะ มาที่อาร์เซนอลแล้วก็ด้านล่างฮะ เลือกคำว่า save พิมพ์เลย A1 A2 พิมพ์อะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็จิ้มคำว่า save สมมติว่าเวลาเราไปออกรบมา ปรากฏว่าปืนหาย เสื้อหาย rocket หายหายมันทั้งตัวเลยเนี่ย หายอย่างนี้หมดเลย เหลือแค่นี้นะครับ วิธีแก้มาหาไอ้กล่องนี้ไปที่ Arsenal แล้วเลือกคำว่าโหลด ไปจิ้ม A1 นะ แล้วเลือกโหลด อ่ะ ชุดมันก็จะกลับมาครับผม แค่นี้เอง ทีนี้ครับไปยิงกันดีกว่า ไปไงดี ขับฮอไปไหมเออฮอกระเด้งตัดเครื่องฮะสำหรับในเซิร์ฟนะ กดเบาเสียงเบาเสียง เรียกเบาไหม กดปุ่ม END นะ N ข้างๆ delete นะครับผมหรือล่าง home ไปออกรบกันดีกว่าสำหรับการขับ Hummingbird เนี่ย ไปศึกษาเอาเองนะ อันนี้ไม่ได้สอน เพราะว่าสอนยากมันอยู่ที่เทคนิคการขับของแต่ละคน